สวัสดีครับผม Zbangbullet คลิปนี้ผมจะพาไปเก็บดาบเฮลิเคโลหิตกันนะครับ ผมขอขอบคุณทุกกำลังใจที่สนับสนุนนะครับหากคลิปของผมมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ ดาบเฮลิเคโลหิตค่าพลังที่จำเป็นแข็งแกร่ง 16 ชำนาญ 19 พิศวง 17 ทักษะของอาวุธเพลงดาบราชวงศ์ FP ที่ใช้ 5 ดาบเฮลิเคโลหิตดาบแทงรูปร่างพิสดารใบดาบขดเป็นเกลียวอาวุธของชนชั้นสูงผู้รับใช้ราชาโลหิตคมดาบมีไว้เพื่อฉีกคว้านปากแผลให้เลือดไหลหลั่งลินหยดย้อยไหลละเลือนลงมาอย่างงดงามทักษะต่อสู้เฉพาะเพลงดาบราชวงศ์หลบการโจมตีอย่างงดงามรักษาระยะห่างจากศัตรูโจมตีหนักพุ่งไปข้างหน้าต่อในชั่วอึดใจหากโจมตีหนักต่อจะกลายเป็นการฟันกวาด จุดเก็บดาบเฮลิเคโลหิตจะอยู่ที่โซนที่ราบสูงอัลตัสนะครับผมจะเริ่มต้นที่จุดพรสะพานคนบาปครับไปยังซากปรักหักพังโลหิตคลั่งครับให้เราหันหน้าไปยังทิศตะวันออกนะครับเราจะเจอกับสะพานนะครับ ตรงข้ามสะพานไปครับ มุ่งหน้าไปยังทิศตะวันออกเราจะเจอกับซากปรักหักพังนะครับ เข้ามาถึงด้านในจะมีบันไดทางลงไปด้านล่างครับ ด้านในเราจะเจอกับบอสนางโลหิตนะครับให้เราจัดการให้เรียบร้อยครับ หลังจากจัดการเรียบร้อยนะครับม่านที่ถูกปิดผนึกทางด้านหลังก็จะคลายออกครับ ให้เราเปิดประตูเข้าไปที่ด้านในครับ ดาบเฮลิเคโลหิตจะอยู่ในกล่องสมบัติด้านในครับ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับขอบคุณครับ